สวัสดีครับวันนี้มาปิ้งไก่ครับพี่น้องเบิ่งครับก้อนดีย่างครับพี่น้องนี่ครับไก่กระเดียงงามๆครับพี่น้องแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ไก่ครับพี่น้องกำลังจีพีครับพี่น้องนี่ครับ มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องไก่ย่างครับสะโพกไก่ย่างครับพี่น้องอืมไก่สุกแล้วครับพี่น้องให้มันเลี้ยงก่อนครับพี่น้องไก่กำลังเลี้ยงครับพี่น้องอืมเอาเป็นแบบนี้แล้วครับพี่น้องย่างไปน้ำเบิ่งครับพี่น้องนี่แบบนี้แล้วครับพี่น้องมันต้องได้เบี้ยงกันครับเป็นข้อกันครับพี่น้องอืมใกล้ๆสุกแล้วครับพี่น้องอืมแบบนี้แหละครับพี่น้องอืมเอากระปิดลงครับพี่น้องเอาก็ว่าเบิ่งปลาครับพี่น้องนี่ปลาคอครับพี่น้องปิ้งปลาไปน้ำครับพี่น้องอืมแบบนี้แหละครับพี่น้องอากาศดีดีแบบพี่น้องย่างปลาครับพี่น้องอันนี้เป็นปลาปลาดุกครับพี่น้องนี่ปลาดุกอืมแบบนี้เลยครับพี่น้องอืมปลานิลกับปลานิลมาเด้อพี่น้องลาบร้อยเอ็ดปลาลาบหาครับพี่น้องฝากนูนไปแล้วนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ฮอดปลานิลปลาปลาดุกย่างครับพี่น้องอืมขายปลาครับพี่น้องอืมขายปลาไปพร้อมครับนี่แอปวิวครับพี่น้องไก่ครับไก่อบไก่ครับพี่น้องนี่แล้วก็เปิดอีกครับพี่น้องอืมใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้สุกแล้วครับพี่น้องอืมมาเด้อมาเด้อปิ้งปลาไปน้ำครับพี่น้องปลาคออืมแบบนี้แหละพี่น้องเก็บภาพอากาศไปน้ำย่างปลาก็มีความสุขครับพี่น้องอืมแบบนี้แหละพี่น้องฝากนูนๆเด้อครับพี่น้องเด้ออืมอากาศดีดีกับปิ้งปลาไปน้ำอืมมีสุอย่างครับพี่น้องอืมร้านลาบร้อยเอ็ดร้านหาครับพี่น้องแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอขอบคุณครับ